กลางค่ายกลมืดที่วิญญาณนับร้อยถูกกักขัง เงาควันสีม่วงกำลังปั่นป่วนไปทั่วฟากฟ้า และแล้วเปลวไฟจากสวรรค์ก็พุ่งทะลวงลงมา เฮ้ย ลุงมารเล่นแรงกับวิญญาณแบบนี้ ลุงกำลังท้าทายนาจาแล้วนะ ร้ายนัก งั้นก็รับไปเลยเต็มๆละกัน <laughs> ล้อไฟหมุนวาบ นาจาพุ่งฝ่าควันดำราวดาวตก ห่วงจักรวาลถูกเหวี่ยงออกไป เส้นแสงทองฉีกควันมืด กลางอากาศแตกกระจาย อะไรนะ เด็กคนนี้มันอะไรกัน ร่างจอมันเสียหลัก กลิ้งหลุนเหมือนลูกบอลหนีการไล่ล่าของฮีโร่เด็ก และในพริบตาเดียว ควันมืดสลายหายไปจากฟากฟ้า ความกล้าหาญทำให้เราต่อสู้ได้ แต่ความเมตตาทำให้ฮีโร่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ฟังตอนเต็มได้ที่ช่อง bua siang fah